เหยียบตามรอยล้อบกนะครับเปิดหน้าดินไว้ให้แล้วนะครับมันจะไม่ลื่น มาก เอาละลงเขานะครับเกียร์หนึ่งนะครับตั้งสมาธิดีๆนะเกียร์หนึ่งเลยนะครับสี่โลเกียร์หนึ่งกดปุ่มช่วยลงเขา นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา พี่โอภาสอย่าเบรกเท้านะอย่านะอย่านะให้ระบบมันทำงานนะครับ รักษาพวงมาลัยให้ตรงร่องอย่างเดียวนะครับ เกียร์หนึ่งระบบช่วยลงเขาอย่าเบรกเท้านะครับถ้าเบรกเท้าจะตัดทันทีนะครับ ล็อกล่องซ้ายไว้ล้อซ้ายล็อกล่องซ้ายไว้ล้อซ้ายล็อกล่องซ้ายของบกนะครับ ล้อซ้ายล็อกล่องซ้ายไว้นะครับ แม็กคู่ช่างมัน ช่วงซ้ายมี หลุมนิดนึงจะฟาดหน่อยนึงพี่ว่าพาด ที่นั่งคาดเข็มขัดนิรภัย
รถชนท้ายแล้วค่ะ รถชนท้ายแล้วค่ะ
โอเคชนท้ายกันปล่อยปล่อยมาก่อนครับทำอะไรไม่ได้ครับผม แล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กันครับ
ค่ะค่ะ
คุณหมอต้องห่างนิดนึงคุณหมอ เดี๋ยวนะครับ ผมมาถึงที่ราบก่อนนะครับตรงนี้ที่จอดนี้จอดได้อยู่หกคัน เจ็ดคัน ทุกท่านนะครับจอดห่างกันนะครับรถคุณหมอต้องห่างนิดนึงเพราะรถคุณหมอไม่มีระบบช่วยเบรก เอาล่ะเดี๋ยวผมประเมินนะครับอาจจะพักได้แค่ตรง หมู่บ้านกอเซโลข้างหน้านี้นะครับ ฝนหยุดตกค่อยว่ากันนะครับ